สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะอุ่นแม่มาเปิดครัวค่ะ ตั้งใจจะมาทำเมนูโปรดอีกเมนูค่ะ นั่นก็คือรีซอตโต้หอยโฮตาเตะนั่นเองค่ะสำหรับใครที่ยังไม่รู้จักนะคะ หอยโฮตาเตะเนี่ยหรือว่าหอยเชลล์ยักษ์ในภาษาญี่ปุ่นนั่นเองค่ะ นับเป็นวัตถุดิบยอดนิยมในร้านอาหารญี่ปุ่นเลยนะคะ ขึ้นชื่อเรื่องรสชาติว่ามีเนื้อที่แน่น นุ่มเด้งแล้วก็หวานนุ่มสุดๆเลยล่ะค่ะ ใครที่ได้ลิ้มลองนะคะ บอกเลยว่าต้องติดใจเป็นอย่างแน่นอนเลยล่ะค่ะ ตัวเนื้อสัมผัสนะคะ แล้วก็สีของหอยโฮตาเตะเนี่ยต่างจากเนื้อสัมผัสและสีของหอยเชลล์ประเทศอื่นๆค่ะ โดยหอยเชลล์จากประเทศอื่นๆนะคะ ค่อนข้างจะมีเนื้อสีเหลืองกว่าค่ะ แล้วเนื้อเขาเนี่ยนะคะ ไม่นุ่มเท่าหอยโฮตาเตะค่ะ จึงไม่นิยมนำมาทำเป็นซาซิมิค่ะ นอกจากรสชาตินะคะ จะอร่อยมากๆแล้วเนี่ยประโยชน์นะคะ ก็แน่นด้วยค่ะ ถือว่าเป็นอาหารสุขภาพเลยก็ว่าได้นะคะ เพราะว่าเป็นแหล่งโปรตีน แคลเซียม วิตามิน บี หนึ่ง ธาตุเหล็ก แถมยังมีทอรีนนะคะ หรือว่ากรดอะมิโนช่วยพัฒนาดวงตาและสมอง ลดความดันโลหิตนะคะ แล้วก็ยังกำจัดคอเลสเตอรอลที่ไม่ดีในร่างกายด้วย แถมแคลอรี่เนี่ยก็ต่ำนะคะ เหมาะมากๆเลยค่ะสำหรับคนที่กำลังคุมน้ำหนักนะคะเล่ามาถึงตรงนี้นะคะ ก็หิวแล้วค่ะ นี่เลยค่ะ หอยโฮตาเตะนะคะ ที่มี origin มาจากญี่ปุ่นค่ะ ที่อุ้มได้มานี้นะคะ เป็นซาชิมิเกรดสามารถทำได้ทั้งดิบแล้วก็สุกด้วยนะคะ เดี๋ยวขอแอบทานก่อนหนึ่งชิ้นนะคะ น้องน่าทานมากๆเลยค่ะ อืม หืม หยุดไม่ได้ ขอชิมให้ดูอีกชิ้นนะคะ อืม อร่อยมาก สดมาก มันมีความหอมแบบ หอมทะเลเลยอ่ะ ดีมาก เลิศ นุ่มหนึบ และตอนนี้นะคะ คุณแม่ก็พร้อมแล้วค่ะ เราไปทำรีซอตโต้หอยโฮตาเตะกันดีกว่าค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคนรีซอตโต้หอยโฮตาเตะค่ะหอมน่าทานมากๆนะคะ เดี๋ยวมาชิมกันค่ะ อืม อร่อยสุดๆไปเลยค่ะสำหรับใครนะคะที่สนใจน้องหอยโฮตาเตะนะคะสามารถสั่งซื้อได้เลยค่ะที่ร้านเดียวกับที่อุ้มสั่งมาได้เลยนะคะเดี๋ยวอุ้มจะขึ้นช่องทางไว้ให้ด้านล่างนี้นะคะและสำหรับวันนี้นะคะอุ้มก็ขอตัวลาไปก่อนค่ะ อร่อยบอกต่อนะคะสุดยอดเลยค่ะบ๊ายบายค่ะแล้วพบกันใหม่นะคะขอตัวไปกินก่อนนะตุ้งแนงตุ้งแนง